มื้อนี้เล็กก็เลยจัดเมนูค่ะพี่น้องคะเป็นไข่ลูกเป็ดเวียดนามเนาะค่ะ
เอาวันนี้
ได้ยินว่าลุงอ้วนบ่เคย
บ่ครั้งแรกเลยครับ
ยังบ่เคยเป็นครั้งแรกเนาะค่ะ
เอาแล้ว
มามาเร็วๆพี่หมวย
ห้าหมวย
มาเร็ว
อ่ะมาเอาหน่อยเนี่ย
Hello everyone everywhere สบายดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ ลุงอ้วนจากช่องลูกอีสานพากินพาเที่ยวด้วยครับโอ้พี่น้องเมื่อนี้ได้มาเยี่ยมเยือน หาน้องนุงทางมุกดาหารครับ คือคุณหนาคุณตากันดีครับทั้งสองท่านครับ แนะนำตัวแน่นอน
สวัสดีครับบ่อแดงแซ่บนัวนะครับผม
ครับบาแดงแซ่บ
สวัสดีค่ะเล็กสาวผ้าจวดเด้อจ้า
เอา มื้อนี้ลุงอ้วนมาไกลครับ มามุกดาหาร พอดีน้องนุงทางบ่าวแดงกับน้องเล็ก
ค่ะ
สาผ้าจวดเนาะครับ แล้วก็ บ่าวแดงแซ่บนัวเพิ่นได้จัดของแปลกวะหนู
แม่นค่ะมื้อนี้
เอาน้องเล็กแนะนำอ้ายดู
เห็น ดีใจแรงค่ะพี่น้องคะลุงอ้วนเพิ่นได้มาเยี่ยมมาเล่นยามถามข่าวกันโอ้โฮแบบดีใจแรงค่ะมื้อนี้เล็กก็เลยจัดเมนูค่ะพี่น้องคะเป็นไข่ลูกเป็ดเวียดนามเนาะค่ะ
<laughs> อุ้ยขอบคุณอะไรครับขอบคุณอะไรขอบคุณ เอาวันนี้
ได้ยินว่าลุงอ้วนบ่เคย
บ่ครั้งแรกเลยครับ
ยังบ่เคยเป็นครั้งแรกเนาะค่ะ
เอาแล้วพี่น้องเลย
เล็กเลยพาลุงอ้วนจัดเลยค่ะเดี๋ยวเล็กขออนุญาตสอนลุงเพิ่นกินก่อนเด้อค่ะอันดับแรกเราเคาะแบบนี้ก่อนค่ะเคาะ อันน
ข้อี้
เป็นสูตรที่แบบว่าเวียดนามคนเวียดนามเพิ่นกินแท้ๆเลยเด้อค่ะ
เวียดนามไหมเนาะ กินแท้ๆ
มันสิบ่มีน้ำจิ้มแบบเปรี้ยวหวานเด้อค่ะพี่น้องเล็กพากินแบบเพียวๆเลยบัดนี้เอาแบบ
โอ้ บ้าแดง
original เวียดนามแท้ๆเลยค่ะพี่น้องค่ะแบบนี้พอลุงได้น้ำมาแบบนี้เนาะค่ะซดก่อนเด้อบัดนี้
สดบ่
ซิมน้ำเด้อนะคะพี่แดง
เอา พี่น้อง
น้ำมันนัวแรงค่ะลุง
ว่า
แล้วทีนี้เราก็ใส่เกลือพริกไทยเกลือเนาะค่ะลงไปจักหน่อยหนึ่งค่ะบีบบักนาวฮวดค่ะบัดนี้
พริกไทยเกลือ เอาพี่น้องเบิงเบิงเบิงไปเลย
บีบบักนาวฮวดค่ะ
โอ้ยอ่อนซ่อนได้ไปเลย
บัดนี้ แซ่บค่ะลุง
เนี่ยน้อง แซ่บ
ลองค่ะไปบัดนี้เราลองเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
ลุง
น้องแดง
ลุงอ้วนบอกว่าบ่เคยลองเลยลุงอ้วนว่าครับคือจริงๆอ่ะบ่าวแดงก็เคยกินอยู่แต่ว่ายังบ่เคยกินที่แบบว่าใส่ไอ้พริกไทยเกลือนะครับอันนี้เคยกินแต่กับน้ำจิ้ม
นี่ แม่นค่ะพี่แดงเพิ่นยังบ่เคยกินแบบนี้เนาะค่ะ
ทั่วไปครับแต่ว่า
มื้อนี้ก็เลยแบบ เปิดประสบการณ์ใหม่ให้ทั้ง
เปิดประสบการณ์
แม่
พี่แดงแล้วก็ทั้งลุงอ้วนนำค่ะพี่น้องค่ะนี่ค่ะ
ใหม่
เอาพี่น้องเอามาฝากพี่ตอนน้องนะครับนะ ลองเปิดประสบการณ์ใหม่ อู้
โอ้โห
ซดน้ำก่อนเด้อค่ะ
สดน้ำก่อนเนาะ
ชิมน้ำเบิ่งก่อนว่านัวบ่
อืม
เอาพี่น้องมัน
นัวนัวครับ
อ่ะครั้งแรกพี่น้องเอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
โอ้คือแกะงามนะครับคือปอกงามแท้
โมม
โอ้โห
นัวบ่ค่ะ
ขึ้นนัวแถวหนู
นัวบ่ครับลุงอ้วน
อันเวลาเขาต้มนี่เพิ่นบ่
นัว
นัวบ่ครับ
ได้ใส่หยังเลย
นัวนัว
ถ้าไข่ลูกเป็ดเวียดนามแท้ๆสิบ่คาวค่ะลุง
โอ้
จะนัวสินัวแบบ
มาบาดเนี่ย
แม่น
นี้เลยค่ะ
ใส่เกลือเพิ่นว่า
แม่น นัว
บีบบักนาวเพิ่นว่าครับบาดเนี่ย
เอา
อยู่ใส่ละบักนาวบาดเนี่ย
พี่น้อง แกงซี่เลยพี่น้องอบอุ่นนะครับมาหาน้องนุ่ง <laughs> กินกันทั้งซี่เลยครับบ้านๆแซ่บๆขอบคุณครับ
บีบจักหน่อยเด้อค่ะ
จังหน่อยเนาะ นะ ลองเบิง
กินอีหยังกันเนาะค่ะ
โอ้มามาโอ้ยมา
โอ้ยเป็นตาแซ่บเลยค่ะ
มา
มามาหัวหน้า
โอ้ยกินน้ำเลย
มามา
มาค่ะ
เอามาน้องมา
โอ้ย
อันนี้ก็
โอ้เนี่ย
แซ่บคักเนาะค่ะ
เนี่ยน้องสาวหลาครับมาละ
ขอเนี่ยค่ะคำ
มามามา
ขอแค่คำใหญ่ๆตาสวย
เอา
สวัสดีค่ะ
พี่โอ
อันนี้แนะนำช่องแนะนำ
ช่องโอเอพาแซ่บ Channel
ฝากเลยนะครับพี่น้องไอ้เนี่ยน้องสาวหลา
แซ่บแล้ว
นัวไหมคะโอ้โห
โอ้สุดเท่านั้นค่ะพี่น้องเอ้ย
ขั้นว่าบ่แซ่บกับจักสิว่าได้ใดล่ะ
เนียน
ใส่อันนี้โอเคเดี๋ยวนะเล็กบีบมะนาวให้ก่อน อันนี้แบบเป็นสูตรเวียดนามแท้ๆเลยได้ค่ะแบบนี้
นัว
เป็นได้ไดคะ
นัวบ่ครับ
ข้าวบ่คะ
ข้าวข้าวอยู่ค่ะ
ข้าวเดียว
ข้าวเดียวมา
ข้าวเดียวเบิด
พี่น้องไหมสลับกัน
มื้อนี้เนาะค่ะมื้อนี้ก็สิได้พบกันหลายหน้าค่าตาเลยเนาะค่ะ
ฝากด้วยครับ
ย้อนหยังคะพี่ลุงอ้วนย้อนหยังคะคือได้มาพอกันย้อนหยังนะลุงอ้วน
ย้อน
บุญพลา
พลาเทเนาะ
มันสิติดดีกับติดได้คนอ่ะ
เอาอุ้ยเสียงหลงเป็นกี่บติด
พี่น้อง
น้ำแบบนัวแห้งค่ะ
แซ่บเมนู
จ้ะ
เป็นไงคะลุง
พ่อเหรอคะพ่อเหรอคะ
น้อง
ไปก่อนค่ะ
แซ่บแซ่บ
แซ่บแห้งค่ะ
เอาพี่โอพ่อเหรออุ้ยแสบแห้งกินฮอดเปลือก
กินทอดเปลือกเขาพี่น้อง
มวนเจินโฮแซวพี่น้องเอ้ยมาหาน้องนุ่งขอบคุณครับ
มาตุ่มโฮมกันนะคะพี่น้องบ้านเฮามาหากันกับที่มีความสุขแบบนี้นะคะ
มาตุ่มมาโฮม
ตุ่มโฮมกัน
ใครมาเท่าไหร่ครับกับบรรยากาศมันอบอุ่น
อีก
แต่พ่อหนาพ่อตากัน
อันนี้เล็กทำให้
น้องคือจะแม่นอันนี้ค่ะ
มาโอ้ยพี่หมวย
มาหมวยมา
มามา
มาหมวยมามาเลยเนี่ยช่องไหนนี่
ฝากด้วยครับ
เอ้าสวัสดีค่ะ
โอ้ยคนสวย
ฝากช่องน้องซื้อยังช่องยัง
มวยนะคะ พากินพาแซ่บ MT Channel
เฮ้ย
เอาไว้เอาตัวนี้
โอ้
เอาละ
คำใหญ่ๆตาสุดๆเลย
พี่หมวยได้ยัง
ได้แล้ว
โอ้ยอีกลูกนึงเอาเอาแดง
โอ้ขอบคุณ
เอาลุงปิดท้าย
ถ่ายให้เกียรติ
สวัสดี FC ลุงอ้วนน้ำเด้อจ้า
ให้เกียรติลุงอ้วนนะคะ
ครับ ฝากด้วยครับ นี่น้องนุ่งอะนาฮักทั้งสี่ท่านเลยครับพี่น้องก็นี่ครับบาวแดงแซบนัว MT ไปกินมาแซบ
ขอบคุณค่ะ
น้องเล็ก เล็กซ่าพาจั่วแล้วก็
โอเอ
โอเอ
พาแซ่บ Channel
เออ
ยากมาก
อุ้ยแบบหากันแบบ
<laughs>
อบอุ่นแห้งว่ะคะลุงแบบล้อมหน้าล้อมหลังอบอุ่นไหมคะ
ล้อมหน้า ดาวล้อมเดือนเอ้ยดาวล้อมนี่กันเหรอล้อม
ดาวล้อมเดือนนะครับดาวล้อมเดือน
ปลอมมาละปลอมเลยค่ะ
มาละปลอม
จะมีมาละปลอมนะ
น้องหมวย
โอ้ยขอบคุณหลาย
โชว์ช่องลงหน่อยมาละปลอมที่น้องมาเลยน้องสาวผมกินเป็นตาแซ่บวะสองคนเลย เนี่ยน้องเล็กครับ
แซ่บค่ะ
เอา
กินหลายคนมันละแซ่บครับ
มันแซ่บพี่น้องมึงดู ข้าวเดียว
ข้าวเดียวเบิร์ด
ข้าวเดียว
บอกแล้วว่าข้าวเดียว
ครั้งแรกของลุงอ้วนนะคะ
ครั้งแรกของลุงอ้วน
ไข่เป็ดเวียดนาม
แล้วก็โอ้โหสุดยอดมากครับ ประทับใจเลยครับมามุกดาหารเมื่อนี้
ขอบคุณนะคะมื้อนี้
สุดยอดครับ เป็นไงลุงอ้วนครั้งแรกครับ ลุงอ้วนบอกครั้งแรกนะครับ ที่แบบได้ลองไข่เป็ดเวียดนามลุงอ้วนบอก <laughs> รสชาติเป็นยังไงครับ
แซ่บ แล้วก็นัวเนาะน้ำมันนัวครับ
ผมว่าพี่น้องต้องถาม
ตัวนี้
คาวบ่ ผมว่าพี่น้องต้องถาม
เพราะว่าลุงอ้วนเคยกินครั้งแรก
ครับ
ต้องมีคนถามคาวไหม
สิมีกลิ่นแบบใด แบบมีความ
บ่คาวพี่น้อง น้ำมันนัวแล้วก็ข้างในมันกรุบกรุบ
มันมีรสชาติเนาะ
มันมีรสชาติ
ค่ะ
แล้วก็ อันนี้สูตรนี้บ่เคยเห็นเลย
เวียดนามแท้ๆค่ะพี่น้อง คนเวียดนามเขาจะกิน เขาสิกินกันแค่นี้เนาะค่ะ มีพริกไทยเกลือกับมะนาวแล้วก็ผักค่ะพี่น้อง ส่ำนี้อันนี้ค่ะ คนเวียดนามเพิ่นกิน แล้วก็คนเวียดนามนี่ที่ขาดบ่ได้เวลาแกะไข่มัน น้ำนี่เพิ่นสิบ่ถิ่มเด็ดขาดเด้ครับ มันจะเป็นยาช่วยบำรุงข้างใน ถ้าเป็นผู้หญิงก็ผิวพรรณค่ะ ถ้าเป็นผู้ชาย
โอ้นึกว่าบำรุงหัวใจ
บำรุงข้างใน ตัวค่ะ แซ่บคักแซ่บแน่แล้วค่ะมื้อนี้
เอาละครับพี่น้องมื้อนี้ โอ้โห แซ่บคัก เมนูบ่เท่าไหร่ครับ ตามบรรยากาศอบอุ่นขนาด มาหาน้องนุ่งทางมุกดาหารเนาะครับเนาะ ต้อนรับดีดีครับ อยากมาอีกละ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันอีก เอาละครับ อยากให้น้องนุ่งฝากช่องครับ
ค่ะ เดี๋ยวฝากด้วยนะคะพี่น้องคะ เล็กสาวพาจวดเนาะค่ะ ได้กะฝากช่วยเป็นกำลังใจให้เล็กในเด้อจ้ะ
จ้า
ค่ะ ช่องโอเอพาแซ่บ Channel นะคะ ฝากกดติดตามในเด้อค่ะ
คนนี้ บ่คุ้นหน้าคุ้นตาดี
สวัสดีครับ บ่าวแดงแซ่บนัวนะครับ อันดับแรกบ่าวแดงก็ต้องขอขอบคุณ FC ลุงอ้วนลูกอีสานพากินพาเที่ยวนำนะครับผม มื้อนี้ผิดพลาดประการใดที่บ่าวแดงบ่เหมาะสมก็ต้องขอโทษขออภัย FC ลุงอ้วนอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ก็ดีใจที่ได้เป็นเกียรติที่ได้เกียรติดีๆจากลุงอ้วนนะครับ ที่เพิ่นให้เกียรติมาเยี่ยมมายามช่องเพิ่นนะครับ ครับ บ่าวแดงก็ต้องขอขอบคุณลุงอ้วนอีกครั้งหนึ่ง
ขอบคุณหลายครับ ขอบคุณน้องๆทุกคนเลยครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ลืมช่องหมวย
โอ๊ย
น้องหมวย
ของพี่หมวย
ค่ะ หมวยนะคะ พากินพาแซ่บ MT Channel ค่ะ กะฝากเป็นกำลังใจให้ทุกช่องเลยเนาะค่ะ มื้อนี้กะอบอุ่นแฮงค่ะ กะเมื่อกี้พี่เพิ่นกะบอกไปเบิดแล้วเนาะจ้ะ มื้อกะ
<laughs>
ส่งต่อให้ลุงอ้วนเลยค่ะ
ครับผม เอาละครับ พี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็จากลากันด้วยบรรยากาศอบอุ่นสินะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ จังใดก็อย่าลืมนะครับ ฮักกันแพงกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้ลุงอ้วนด้วยครับ ทางช่องลูกอีสานพากินพาเที่ยวครับ ของน้องทั้งสี่คนครับ สำหรับมื้อนี้จากลากันด้วยบรรยากาศพี่น้องอย่างนี้ครับ ม่วนซื่นโฮเซล สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ปูนปูน